พอเช้า วันที่สองแล้วนะเนี่ย ใช่วันที่สองแล้วแล้วทำไมเหรอข้าวโพด ไม่รู้รู้สึกเหนื่อยๆยังไงไม่รู้เหมือนว่าคือได้เสียงใครเปิดน้ำไม่รู้ อืมน่าจะไอเข้าเข้าเออไอน่าจะไอแอปเปิลนะ ฉันก็ว่านั่นแหละเพราะ ไอแตงโมมันนอนห้องเดียวกับเรา เออเล่นเกมดีกว่า ไม่เอาดีกว่าดูกล้องวงจรปิด ตืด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 เฮ้ยดูกล้องวงจรปิด เฮ้ยเอ็งเห็นฉันใช่ไหม ใช่ ฉันเห็นแกนะเจ้าส้ม ข้าวโพดด้วย เฮ้ย เฮ้ยนี่ก๊อกล้างมือใช่ไหม หลอดไฟครบ น้ำเปิดได้ปกติโอเคไปชั้นโอเคชั้นนี่มีทีวีเหมือนเราเลยแฮะ บ้านสุดหรูจริงๆ โอเคพัดลมเปิดไว้ ไม่เดี๋ยวจ่ายเองโอเค ชั้นต่อไปโอ้ยโอเคหลับสบายแล้วนะเองเอาเก็บไปต่อเฮ้ยมีคนอยู่นอกบ้านเดี๋ยวฉันออกไปดูดีกว่า ฉันออกไปดู เร็วๆ ไปเลยไปเลย ไอเดนจิ
ทำไมอีคาตานะแมน
มันตาของแก ทำไมเองไม่ไปเอาเลยมันมีเดนจิกับคาตานะแมนอะ เดนจิเป็นร่างเชนซอไหม อันว่าตายของแก โอ้ยมันพังประตูเข้ามา โอ้ no โอ้ no แล้วทำไมหน้าเออวันนี้เป็นแบบนี้ล่ะแป๊บนึงขอทำไป โอเค เอาละโอเคได้ไปดูได้ วันนี้ อ่า อ่า เยอะอ้า เออเขาสู้ไปเลย เออ แล้วก็กินข้าวของเรานะใช่แล้วก็ต้องกินข้าวของเรา กินเลยไหมโอเคงำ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  กินแบบระยะไกลเหมือนเดิมงำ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 เอออร่อย เอ้ยเล่นเกมอย่างสบายใจขึ้นแรงอะไรน่ะ เกณฑ์ห้าดาวตาแล้วไปล่าข้าหัวดีกว่า นั่นมันบล็อก ฟุต โอ้โกตุติโกตุติ เอ้ยนอนเสร็จแล้วก็ต้องลุกไปหาเพื่อนๆ เอ้ย ไปลงไปหาเพื่อนๆ วิว โอ้ย เพื่อนๆไม่ได้เจอเรานานเลยเพราะเราอยู่ข้างบน เราไม่ได้ลงไปหาเพื่อนนานแล้วตีลังกาลงแดบแดบว้าวฟาว โอเตโอ้ยตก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 ระวังตกยาวลงไป อ้า อุ้ย หวัดดีแอปเปิ้ลโอ้ยจะเจ็บอ่ะ เองลงมาเองนะ เฮ้ยเองเล่นเกมอะไรอยู่ มาโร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  เกมอะไรไม่รู้แต่ก็เล่นอยู่นะ แต่มันก็สนุกฮะ มันชื่อว่าเกมเวก มันเป็นภาษาอังกฤษอ่ะ อ๋อชื่อเกมแวแวโอเค โอ้ย ทำยังไงดีโอ้ยน่าเบื่อชะมัด โอ้ก็ทำยังไงดีก็มันน่าเบื่อ แย่พัดลมเล่นนะ มันก็ไม่เบื่อ ก็ไม่สนุกอ่ะฉันก็ออกไปข้างนอกก็แล้วกันละ เฮ้ย เฮ้ยมีคนอยู่ข้างนอกอืมไม่ มีคนอยู่ข้างนอก มันเป็นแอปเปิ้ลอ๋อ ตกใจหมด ไปไปละ ไปข้างนอกดีกว่าไปข้างนอก อือร้านขายผลไม้ครับเฮ้ยเฮ้ยร้านขายผลไม้ครับมีผลไม้หลากหลายชนิดเลยครับกินได้ด้วยนะครับไม่ไม่เอ้ยมีออยครับ ผมคือมาปูว่า ข้าวโพดก็มีนะครับ แตงโมก็มีครับแอปเปิ้ลก็มีครับ เย้เอเอ อืมคุณจะไปซื้อเลยนะครับเย้เอเอมีหลากหลายเลยนะแตงโมกับ เออ ข้าวโพดครับแตงโมอยู่ข้างหลังคุณ เอาแตงโมครับ โอเค แตงโมอยู่ข้างหลังคุณนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิแอปเปิ้ลครับ โอ้ได้ได้ได้ครับได้ครับ เอาไปเลยครับ ครับ อุ้ย เฮ้ยคุณเป็นอะไรเนี่ย
โอ้โหยังไม่ได้ทันกินแอปเปิ้ลเลยเฮ้ยโจรเหรอเนี่ยเฮ้ย
ฉันคือโจรจริงๆอ่ะ อ่า อ่าฮ่าฮ่าต่อยนี่ต่อยต่อยต่อย
เฮ้ยอย่านะ อย่าเฮ้ยแต่ดีนะเฮ้ยเฮ้ยอย่าใกล้ฉันอย่าใกล้ฉันอย่าไม่ไม่ไม่เฮ้ยฉันกระโดดหลบหนีเพื่อนนี่เพื่อนเพื่อนอย่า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 
วิ่งกลับบ้านแล้วไม่ เฮ้ยจะไปไหน จะไปไหน เพื่อนช่วยด้วยอุ้ย โจรเป็นไรเหรอ
เออเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยใครเป็นไรน่ะ
แอปเปิ้ล
ฉันเองฉันเองไอ้ส้มช่วยด้วยเอ้ยไอ้ส้มเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ็งจะไปไหนอ่ะฉันคือโจรนะเฮ้ย
เป็นไรเฮ้ย เข้าบ้าน เฮ้ยมีอะไรเหรอ มีคนเข้ามา
เฮ้ยเอ็งคือโจรเหรอทำเพื่อนข้าทำไมเออแล้วไงล่ะฮะแล้วไงล่ะคนนี้คือใครล่ะโจรอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ
โจรที่ขายของที่ขายผลไม้อ่ะขายเออแตงโมแอปเปิลข้าวโพดอ่ะเฮ้ยนั่นร้านนั่นแหละที่ฉันเพิ่งไปซื้อแตงโมเมื่อวานนี่แหละทำไมมันไม่ฆ่าฉันวะมันเนียนเลยทำเพื่อนฉันนี่แน่
้ยใครอยู่หน้าบ้าน โจรยังไงล่ะอยู่หน้าบ้าน โจรเหรอ โจรใช่โจร คือโจรเห็นไหม อืมคุณเปิดบริการแล้วอุ้ย
อืมติดซะด้วย อืมอันนี้ติดซะด้วยนะ
แอปเปิลเข้าไป
นี่ยืนหน้าบ้านฉันฉันก็รู้แล้ว
เลยไม่อยากออกไปเลย
ออกไปหนีไปก่อน
เอา
ไอแอปเปิลเข้าไปในบ้านเดี๋ยวฉันจัดการเองจะเคยไปกังฟู
เอ็งอยากโดนใช่ไหม
ในบ้านนี้เป็นกังฟูหมดเลยเว้ยื
อ ม
จัดการโอ้ย
อืม อืม
เอาปคัดมาสิเฮ้ยไอ้บ้านนี้มันกังฟูเหรอฮะตบหัวไปทีนึงเป็นไงล่ะรู้สึกยังวะ
เฮ้ยฉันเหรอ นี่ตัวฉัน มันแรงเกิน แรงเกิ
เมื่อกี้เองบอกไม่เจ็บคราวนี้รู้สึกยัง
นฉันเคยเป็นกังฟูมาก่อน
ฮะ รู้สึกยังเฮ้ยจะทำอะไรจะทำอะไร
อย่า อัปเปอร์คัตไปเลยนี่
จะทำอะไรเอ้ยอาวุธเขาเหรอเนี่ยอย่า
นี่ถ้ามันล้มเราก็ต้องซ้ำเพราะกังฟูมันต้องซ้ำเวลาใครล้ม
อย่าประกันฉันเยอะ อย่าประกันฉันเยอะ อย่าอย่าเอ้ยเอ้ยกังฟูต้องซ้ำ
เคยดูหนังกังฟูมาแล้วซ้ำฉันก็
เฮ้ยทำไมท่าเหมือนคนนั้นเลยวะ
นี่เนี่ยนี่เนี่ยมาแล้วด้วยล้านไป
ท่าเหมือนหัวหน้าเราเลยนี่โอ้ยเองซ้ำใครน่ะฉันซ้ำแกนี่แหละเออ
เออแล้วก็เป็นหัวหน้ากู เออ โอ้ไม่ดีครับ เฮ้ย ตัวเจ็บเออ เออเจ็บเออ เออเจ็บโอ้ยเป็นไรไหม วันนี้จะได้กินข้าวไหม เออ เออโอ้ยเกือบตายแล้วมั้งล่ะแก โอ้ยไม่เป็นไรหรอก บ้านนี้แหละที่ทำหัวหน้าเรา
บ้านนี้เหลือเข้าหัวหน้าที่มันจัดการหัวหน้าเฮ้ยเอ็งคุยกับใครล่ะหัวหน้าตายแล้ว
ลอย โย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 
เอาบ้านมันให้เละไปเลย
เฮ้ยเอ็งทำหัวหน้าฉันเหรอ ใครหัวหน้าเอ็ง ใครมาอีกเนี่ย ฉันคือหัวหน้าเอ้ยไม่ใช่เอ็งทำหัวหน้าฉัน บ้าเปล่า ทีบอก ว้าว โอ้ยมันถีบเพื่อนเราตกแล้ว นั่นมันร้านใครวะน่ะ เออตกใส่ร้านไก่ไม่รู้โอ้ยร้านร้านนี่มันร้านหัวหน้าเราเนี่ย เออ อะไรน่ะเอ้ย หัวหน้าทำของแปลกๆระลึกจริงๆเออ มันตกอ่ะ ทำไมห้อยอยู่วันนี้เนี่ย อ้าตกอ่ะ เออ เว้ย ถึงเวลาของฉันแล้วสินะ เดี๋ยวฉันจัดการเองข้าวโพดเองจะไหวเหรอ อย่าถามถึงฉัน ฉันไหวอยู่แล้ว เข้ามา กี่ตัวก็เข้ามาฉันมีสามตัวแต่เมื่อกี้ตายไปแล้วเพราะโดนเพื่อนเองทีบ
เฮ้ยเอ็งทำเพื่อนฉัน
ฉันก็เป็นกังฟูที่นี่แน่
อืมเพื่อนเอ็งทีบนี่เออ
เอ้ย บ้านนี้กังฟู
ใครทำฉันเนี่ย
ใช่บ้านนี้คือเรากังฟูไงล่ะ
ไม่ เอ้ย ไอ้เขาพูดอ้อ มันเป็นกังฟูมันแล้วนี่หว่าลืมไป
อืม ไป นี่แน่ใครจะท้าอีกไหม
อ้อไอเออเอือตายหนึ่ง
ใครจะท้าอีกไหม
ใครจะท้ากับฉันอีกฉัน
ฉัน โอ้ยอัปเปอร์คัต
มา
มันอัปเปอร์คัต
ก็อ๋อ มามาเอ้ยฉันเกือบตาย
อัปเปอร์คัตเหรอ อัปเปอร์คัตเหรอแก
นี่แน่อุ้ยเกือบผิดพลาดอุ้ยหลังฉันหัก
อะไอ้โจร
อืมมัมมามี่อ่ะเอาไปดิอ่ะ
มันอัปเปอร์คัตบ่อย
เอามันเอ้ยเอ้ยเอ้ยมัมมามี่อ่ะถึงเอามัมมา
ฉันก็อัปเปอร์คัตบ้างมา เออ
มัมมามี่อ่ะอะไรเอ้ย อืมมัมมามี่อ่ะเอออันก็พูดอีก้ทีไปเลยพูดทำไม
ยังไม่ ตายหรอกฉันรู
ทีบกูตลอดมามามียะเนี่ยมามามียะ
นี่ นี่นะ นี่นะ
นี่ไงมามามียะทีไง
เอ้ย นี่ต่อยหน้า
นี่ เอาไปเลย
ต่อยหน้าไอ้นี่ไปก่อนเลย
เอาทีไปซะ เอาเท้าไป
นี่แน่โอ้
ไปกิน นี่เออ
โอ้ย เกือบตายเนี่ย
ฉันเกือบตาย โอ้มันอัปเปอร์คัตฉันมันเป็นกังฟูเหมือนกัน
ตาไม้ตาย ทีบลูกดอกมาประจัน
เอาเข้าไปเอาเข้าไปทีมันทีมันทีมันอ้อ
จิ้ว เออ เอ้ยสลบแป๊บ นึงอ่ะ เออ เค โอ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เขาพูดเฮ้ยเขาพูดเป็นไรไหม เขาพูดเป็นไรไหม เขาพูดเฮ้ย เขาพูด เขาพูดเออเขาพูดเออหยุดครับหยุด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  ทำไมอ่ะคุณเป็นใคร โอ้เออเออเออ เออ เออ เฮ้ย นั่น เฮ้ยคุณทหาร คุณทหารทำเพื่อนผมทำไม ทำไมคุณทหารต้องเป็นคนแบบนี้คุณเป็นคุณทหารนะทำเพื่อนผมทำไม คุณ ชักจะเอาดีแล้วนะ คุณน่ะชักจะเอาดี คุณนั่นแหละไอ้ทหารป้า อุ้ยทำร้ายเจ้าหน้าที่เฮ้ยเฮ้ยทำร้ายเจ้าหน้าที่
เฮ้ยทำหัวหน้าเราทำไมวะเฮ้ยทำหัวหน้าเราทำไมเฮ้ยใครจะให้ทำวะเฮ้ยก็ปิวหมดแล้วเว้ย
อ้ามันต่อยแรงจังวะอ้าวต่อยแรงจัง ว้า เออนี่คือท่าไม้ตายของฉันยังไงล่ะ เงอะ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 
ฮ่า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 บวก
เงอะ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  ฉันเสกยาออกมาได้แล้วฉันก็รักษาให้เพื่อน เป็นอมตะ เงือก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  เฮ้ย อมตะเดียวนี้ เออ เอ้ยขอบคุณนะที่เป็นอมตะรวมถึงไอ้เขียวด้วยสิไอ้เขียวต้องเป็นอมตะด้วย อืมฉันโยนแม่นแค่ไหนเดี๋ยวดูนะไปโดนเลย โยนแม่นแล้วก็ไปโดนเลยดูนะ อืมมันตกลงมาใช่ไหมแล้วมันก็ปักแล้วมันก็เด้งขึ้นมาแล้วก็ นี่นะเฮ้ย ไอ้ส้มให้เออยาอมตะกับไอ้พวกนั้นแล้วก็เรานี่ขอบคุณมาก ฉีดยา นี่แน่ เออจะ รวมถึงฉันด้วย เอื้อ
ทั่วโลก
โอ้ยปืนใครไม่รู้ลบไปให้หมดลบไปให้หมด
ตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านชาวนาเล็กๆในตอนใต้ของจีนครับ
ลบไปให้หมด ไอ้ปืนของทหารบ้าบอคอแตกนั่นไงล่ะ
โชคดีมากเลยนะครับเนี่ยที่ตรงกับเทศกาลที่ทุกคนในหมู่บ้านมารวมตัวขอพรกัน
เฮ้ยนี่เองสู้กับมันแล้วเนี่ย
ว่าชาวบ้านเดินขบวนอะไรกันครับ
สู้ได้ไงเนี่ยสภาพมันแบบนี้เลยอ่ะไอ้ส้ม
ตอนช่วงพระจันทร์เต็มดวง
<coughs> นำนำเรื่องมันเยอะ
ขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
อ๋อเรื่องมันเยอะเนาะ
ขอพรให้เด็กในหมู่บ้านนะครับ
โอ้ ยกลับบ้านนะ
เทศกาลขอพรให้เด็ก
เข้าบ้านเถอะ เอ้ย
จะมีอะไรน่าปลาบปลื้มไปกว่าเด็กเครือข่ายที่เป็นความหวังของหมู่บ้านได้อีกล่ะครับ
วันนี้มีแต่เรื่องอะไรแปลกๆไม่รู้อ่ะ
ถ้าเด็กๆมีความสุขหมู่บ้านก็จะมีความสุขครับ
อ้าแรงรถแล้วมาถึงนี่โลอีก
คือว่านะครับพวกเขาน่ะเป็นเด็กโชคดีที่เกิดในปีมังกรหวังว่าพวกเขาจะทำให้หมู่บ้านเรารุ่งเรืองนะครับเด็กที่รวมตัวกันอยู่ตรงนี้มีแต่ผู้ชายครับ
หนึ่งดาว นี่โลอีกหนึ่งดาว ทำไม
โลกันบ้านนั่นเองนะครับ
ติดตามตอนต่อไป